พี่มินกล้องน้องสวยไหม
ได้อยู่
ไม่แปรงฟันหนึ่งรอบดีไหมปากเริ่มเห็น5 นาทีกับพี่เดียวพี่มีโอ้ยน้องเริ่มปัดขนชิวนะคะ
อ่าจับให้น้องหน่อยเลยพี่พินจับให้
พี่มินก็ต้องอยู่นะคะ
ให้อ้อให้อ้อถือให้อ้อถือ
พี่ออสถือ
เอากล้องหน้าเหรอ
เอากล้องหลังก็ได้
กล้อง
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะพี่เดียเฮ้ยทำไมหมอเพิ่งเวิ้งจังอ๋อ
สวัสดี โอ้ สวัสดีนะคะตอนนี้พวกเราเตรียมตัวกำลังจะไปเกาหลี
ใช่แล้วค่ะแล้วตอนนี้เราก็อยู่ที่เอเม่คลินิกที่
สาขา
สาขา อันนี้แปลให้ดูก่อนเลยอันนี้คือ
ราชพฤกษ์นะคะ พนักงานของเรานะคะสาวสวยทุกคนนะคะ
พี่ ราชพฤกษ์ของเรา พี่ไม่ต้องตกใจนะคะพี่คนนั้นไปโดนแล้วตีแล้ว
เดินชนประตูมาค่ะ
เดินเจอประตูมานะคะอันนี้เจ๊ของเราค่ะ
เจ๊ใหญ่นะคะ
เจ๊ใหญ่ของเรา
เจ๊ไฝค่ะเจ๊ไฝ
เจ๊ไฝ่นะคะ
อย่าทำพี่หันไป
ก็ตอนนี้นะคะนี่จะบอกว่าวันนี้ขนาดวันนี้นะคะก็เป็นวัน
หันมาที่นี่นะคะ
นี้วันอะไรนะวันจันทร์
วันจันทร์นะคะเป็นวันแบบว่าวันสีสันกำลังดีเอาแต่มาเสียงข่อยไวบ่พี่น้อง
ลูกค้าเยอะมาก
เรากำลังจะไปเดินทางขึ้นเครื่องไปที่เกาหลีนะคะอีกสักพักนะคะแต่เราจะออนสดเอาในคลินิกก่อน
ก็นี่อันนี้เป็นลูกค้าจีนนะคะอันนี้เป็นลูกค้าจีน
เป็นลูกค้าชาวต่างชาตินะคะเพราะว่าทุกคนมาไว้ใจที่เอเมคลินิกนะคะทุกคนต้องสวยใสแต่ไม่ไร้สมอง
นี่แล้วตมเขาจะให้เข้าจากประเทศไหมอ่ะ
ตมไม่ให้เข้านะคะหัวนมพุ่งจ้านั่นแหละคนเกาหลีเขาชอบนะพี่มินโอเค
หัวนม หัวนม ไปเข้ามาเลยเข้ามาเลย
เอานางขำลูกค้าค่ะ
เข้ามาอันนี้ลูก อันนี้ก็เป็น ห้อง
มื่อนี้ลูกค้ากันแหน่นคลินิกนะคะพี่น้องปองป่ายสิก้อนสวยไหม
มาต่อ คุณหมออยู่ไหนครับ คุณหมอนี่อยู่ใช่ไหม อันนี้ก็จะเป็นห้องทรีทเมนต์ของเรานะคะ
เข้าไปได้ไหมคะ มาค่ะพี่อ้อตามมาค่ะ พี่มินตามมาค่ะ
มานะคะ
อันนี้ก็เป็นเคส ทำอะไรคะ
ปากบนล่างค่ะ
ปากบนล่างอันนี้รอใช่ไหมคะรอผ่าตัด
รอคุณหมอ
นะคะพี่น้องค่ะ
มาดูคุณพี่เขาหน่อยเลยมาดูคุณพี่
มาดูคุณพี่ค่ะตื่นเต้นไหมคะตอนนี้กำลังจะเข้าเคสผ่าตัดนะคะไม่ว่าจะเป็นปากกระจับนะคะพี่น้องค่ะปากกระจับแล้วก็อีหยังก่อปากบนสิ
ได้ไหม
ใช่ค่ะ
ปากบนปากล่างนะคะตอนนี้ก็รอผ่าตัดเป็นไงคะสัมภาษณ์พี่อ้อซูมน้ำมาค่ะ
ขออนุญาตนะคะ
ขออนุญาตนะคะนี่ค่ะก็เป็นการรอ
คุยได้นะคะคุยได้
ระหว่างรอนะคะ
คุณหมอนะคะระหว่างรอคุณหมอก็เตรียมเคสนะคะเป็นไงคะอุ้ยพี่มีเราดูสวยมากเหมือนอยู่เกาหลีมากๆเลย
เขาบอกว่าเวลาที่รูปปากสวยเนี่ยรูปปากมันจะน่าจูบแล้วว่าผู้ชายเนี่ยส่วนมากตอนเนี้ยผู้ชายก็จะดูที่รูปปากถ้าปากเราน่าถ้าปากเราสวยเนี่ยมันก็จะดึงดูด
ใช่มันจะดูเด็กลงนะพี่มินเนาะ
แล้วปากแล้วพอรูปปากสวย
ปากมันจะไม่เตื่อย
ใช่แล้วปากมันจะดูแล้วหน้ามันจะดูเด็กลงนะคะวันนี้คุณพี่เขาก็มา
ใช่แล้วค่ะ
ให้กำลัง
เอเม่คลินิกของเรามีหลายสาขายินดีต้อนรับทุกท่านเข้ามาเสริมความงามเจ้า พี่โมจ๋าเอิญเห็นยัง
ขอบคุณนะคะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะคะ ไปข้างในค่ะพี่เดียวค่ะ
หมดแล้วก็อันนี้เป็นห้องขนม
คุณหมอสัมดูคุณหมอไหมดูคุณหมอได้ไหม
คุณหมอมีแขกคุณหมออยู่แล้ว
อะไร
นี่ไงคุณหมอของเรามาแล้วค่ะคุณหมอของเรา
คุณหมอสวัสดีค่ะ โอ้ยอันนี้ผู้ชายใช่ไหมคะทำฟรีค่ะ
คุณหมอของเราค่ะเร็วสัมภาษณ์คุณหมอเร็ว
สัมภาษณ์คุณหมอนิดนึงนะคะพี่มีสัมภาษณ์ค่ะเราเป็นพิธีกรค่ะ
สัมภาษณ์เลย ก็
แป๊บนึง
เอาคุณหมอ
รอ ไม่
คุณหมอเกี่ยงแล้วยังจาม
คุณหมอส่งแขกแป๊บนึง
รอหน่อย
ไม่หมอ
อุ้ย
คุณหมอตรงกลางเลยนะคะ
ฉันจะรีบแล้วเนี่ยฉันจะต้องมีผ่าตัดอีก2เคสเดี๋ยวฉันตก
เร็ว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 
โอเคคุณหมอมีผ่าตัดอีก2เคสคุณหมอจะไปเกาหลีกับเรานะคะ
เนี่ยวันนี้คุณหมอมีกี่เคสคะคุณหมอ
2 เคสเอเมที่นันแมน
5 เคสค่ะ5 เคส
เดี๋ยวเรา
5เคสทำเสร็จแล้ว3
โอ้ใช่
ทำเสร็จวันนี้มี 5 เคสนะคะพี่น้องแต่ว่าคุณหมอก็ต้องไปกรุงเทพนะคะเพื่อไปขึ้นเครื่องกับดิฉันไปเกาหลีผู้ฉันจะไปทัวร์เกาหลีอมจอย
เหลืออีกสองเหลืออีกสอง
ผู้ชายไปใส่แล้วเมื่อกี้
วันนี้เห็นว่ามีลูกค้า
โอเค
ลูกค้าจากต่างประเทศมาด้วยคุณหมอ
มีมาเลเซียมีสิงคโปร์
เป็นมาเลเซียนะคะ
เสียนะคะ
แล้วโกอินเตอร์
โกอินเตอร์
เราจะ go inter นะคะทุกคนจะต้องสวยใสกับเอเม่คลินิกหน้าใสสวยไม่ว่าจะมาเห็นผู้หายกึกวึกน้ำพี่มินเนาะอย่างเช่นจมูกพี่มินดูสิคะ
โอเค ค่ะขอบคุณคุณหมอนะคะ อ่า
จมูกพี่มินเป๊ะค่ะทุกอนู
คุณหมอไปแล้วนะ
รูขุมขนไม่ว่าจะเป็นนมเป็นเต้าเป็นฮี
นม
เดี๋ยวพี่ฉีดโบท็อกซ์ด้วยนะ
มีสีโบท็อกด้วยนะคะเอาพนักงานของเราก็ต้องโดนชนมาเหรอ
นมเป็นยังไงนมเป็นยังไงนมเป็นยังไง
นมสวยใสผู้ชายเกาหลีก็มักนะจ๊ะนี่คือเด้ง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  ถ้าได้ไปใช้ยุคกะลีแห้งคักซะ พี่มีพี่โมพี่มีว่าพี่โมจะโดนโหวตไหมจ๊ะ
โดนแน่นอน
คุณพี่มาทำอะไรคะพี่แล้วซูมลงไปค่ะ
หน้าผาก12หว่างคิ้ว 8
ไอ้ นี่หน้าผากกับ โหนกมันอะ
อันนี้
ขอนแก่นคนขอนแก่น
ก็หลอกแกนหมอหน้าหูจากฉันอยู่หรอ
แล้วก็ลงมาลงมานะเนี่ย
คนขอนแก่น
เยอะมาก
นะคะ น้องโม
เยอะจังเลยอ่ะ
จ้า
หน้าผาก16หว่างคิ้ว 12
ไม่ไปเกาหลีแล้วนะคะ
แหม
วันนี้ลูกค้ามาทำอะไรคะสัมภาษณ์สองหนุ่ม
อันนี้โบท็อกโบท็อก
โบท็อกแล้วพี่ล่ะคะ
ไม่ทำ
พี่ไม่ทำแล้วหรอ มันยุ่มมันยุ่ยอยู่ซา
ก็โมอ่ะ
พี่โมนมใหญ่
โมเป็นคนที่ถ้าเกิดเห็นผู้ชายปุ๊บโมจะให้ทำฟรีนะคะ
พี่มินท้าเต้นเกาหลีแล้วนะนี่ ลำเพลิน
ชื่อเกาหลี
พี่น้องคอยกะลีแห้งป่ะ
ชื่อเกาหลีว่าอะไร
พอเอานมใหญ่จ้า
ชื่อเกาหลีว่าอะไร
ขึ้นชื่ออย่าง
คันแต่ฮี
เออกันได้
ชื่อเกาหลีค่ะใจ
ปะ มาพี่น้องตามมาเพราะฉะนั้นนะคะพี่น้องค่ะ จะขอต้อนรับทุกท่านนะคะเข้าสู่เอเมคลินิกบำบัดเสริมความงามค่ะของเรา Say hi ค่ะ Say hi ค่ะสวัสดีค่ะ
อันนี้เป็นลูกค้าจากมาเลเซียใช่ไหมคะอันนี้มาเลเซีย
มาเลเซีย มาเลเซีย
สิงคโปร์สิงคโปร์นี่ลูกค้าสิงคโปร์นะคะไลฟ์เฟซบุ๊ก
สิงคโปร์
ไลฟ์เฟซบุ๊กนะ
เออสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
อันนี้ลูกค้าของเรา นะคะ
I come from to Laos พี่น้อง มาพี่มีเรามาฝากตรงนี้แล้วก็ล่ำลาไปซะเราจะไปขึ้นเครื่องแล้วนะคะ
มา เราจะไปขึ้นเครื่อง
เปิดยังไงเนี่ยเปิด
พี่น้องเพราะฉะนั้นเอเมคลินิกก็ขอต้อนรับพี่น้องเด้อเข้าสู่ความสวย
ขนมนะคะ นี่
สวยใสสวยแต่รูปจูบไม่หอม
ฝากอันนี้ด้วยล่าสุดเซตล่าสุดนี่ดูเลยอันนี้เป็น cleansing ล้างเครื่องสำอางใช่ไหม
ใช่ค่ะที่เอเมของเรามีครบเครื่อง
อันนี้เป็น
ไม่ว่าจะเป็น
ไข่ดำที่ทุกคนถามหา
ไข่ส้มนะคะ
ไข่ส้มอันนี้ไข่ดำใช่ไหมไข่ส้ม
ไข่ส้มไข่ดำเด้อพี่น้องเด้อ
ไข่สองฟองไข่สองฟอง
เพราะฉะนั้นข่อยสร้างหัวนมเจ้ามันเป็นตาหักแล้วผู้ชายเกาหลีจะได้มาเฮาเพราะฉะนั้นเอเมคลินิกของขอต้อนรับทุกท่านนะคะเข้าสู่ศัลยกรรมเอาคิวข่อยคือเป็นห้างรถไฟเองสิ
ขนมหมดแล้วเหรอ
<laughs> เอาพี่น้องข่อยสิพาไปขึ้นเครื่องเด้อไปพอกันเกาหลีมูเจ้าถามเมืองเลยไล่สดเนาะผู้ชายเกาหลีเขาสวดลวดคอยคอยไปในคอนเซปต์คันแต่ฮีสวดลวดคอยมูเจ้าต้องถามเมืองโอเคบ่ข่อยสิพาไปเตาไปนะจัดเพชร <laughs> หน้าร้อยบอบร้อยดอกร้องผืนมันเลิศสวัสดีอลิสนะจ๊ะสวัสดีโอ๊ตนะจ๊ะ เคียวมาร์กจ้ะ